ใช่ค่ะก่อน จ้ะอันนี้คือเห็ดหูหนู อันนี้คือเห็ดหูหนูอันนี้คือเห็ดอิโนกินะคะอันนี้คือเห็ดนางรมค่ะไปเข้าห้องน้ำมาคุณพี่สาว เลี้ยงให้เรียบร้อยเลยค่ะเอ้ยไม่ต้องทำเองเลย นี่ค่ะที่เห็ดที่เราได้มานะคะ
หน่อยนึง
มาหน่อยนึงก็ยังดีนะคะมาเจอกันคลิปใหม่ค่ะ <laughs> ยังอยู่ต่อนะคะนี่ เจอกันคลิปใหม่นะคะนี่จ้ะ จ้ะ มันจะยาวเกินเดี๋ยวเอื้อยงงค่ะ แล้วเหรอ อ๋อ ให้ดูเห็ดอะไรไม่รู้ค่ะถ่ายให้ดูเฉยๆมันเหมือนนั่นแต่ใบต้นไม้ดอกไม้อะไรไม่รู้
อะไรเห็ดอะไรนะ
ไปหากันต่อก็มาลุยกันต่ออีกแล้วจ้ะฝนตกก็ไปยั่น อิโนกิเอาอิโนกิกับหูอิโนกิตายเสียดาย เนี่ยเดี๋ยวจะเอาแต่ที่เอาได้นะคะนี่ จ้ะ เอานี้ก่อน นี่ มาเก็บกันเลยจ้านี่ นี่จ้ะต่อนะคะ ยังอยู่กับพี่สาวเหมือนเดิม
อ๋อมันขึ้นเป็นยอดไม้ด้วย
ขึ้นยอดไม้ด้วยเหรอคะ
เอออิโนกิ
มีตรงยอดไม้อีกนะน่ะ มันจะสอยออกไหมนี่มันเด็ดยากเลยอินุกิ นี่จ้า อิโนกิอิโนกิจ้าพี่เก็บเลยค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ถ่ายไหมเนี่ย โอ้โหเยอะมากเลยนะ
จ้ะ
โอ้โหอย่าเพิ่งไปอ่ะช้อน ป้า
โอ้เยอะ โอ้มันเยอะมากอะเนาะพี่เนาะ หูหนูอะมันเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวหนูเก็บตรงนี้ก็ได้ค่ะถ่ายไปด้วยนี่ ให้พี่สาวเก็บไป แล้วก็เก็บถ่ายเองนะ
อเล็กส่งไว้เพราะอยู่แค่นี้เอง
จ้ะ อยู่ตรงใกล้บ้านอีกแล้วค่ะ
เอามาเยอะมาก
กลับมาหากันตรงบ้านนี่แหละมาเจอตรงบ้าน <laughs> บ้านพี่เขา
เล็กๆก็จะเอาไป
ใหญ่ๆต้องเอา
เดี๋ยวเอามา มีทุกไม้
มีทุกไม้เลย แม่ไปจังไอ้ตรงนั้นไม่มีมามีตรงนี้ดีจัง มันชุ่มมั้งตรงนี้หนูว่าเนาะ
มันต้องขึ้นแบบชุ่มๆใช่ไหม
จ้ะ โอ้ยน้ำมูกน้ำลายเอ้ยน้ำมูกไหล
เดี๋ยวจะเอาอันนี้ เทินไว้ จงไว้จงไว้
จ้ะจงไว้ จ้ะ
นอนนะเดี๋ยวเรามาเก็บอีกนะ
เอาตรงนี้ก่อน โอ้ยกำลังเล็กๆกำลังเล็กๆเลย
ที่เข้าไปในกล่อง
เดี๋ยว
เหลือมอีกแล้ว
จ้ะ
เหลือมจะ ปล่อยโคสิแก นี่ตึก
จะปล่อยโคอีกแล้วเหรอ
ดูต่อข้างหลังอะ
ทำไม
เนี่ยดูต่อข้างหลังอะ
จ้ะเดี๋ยว อันนี้ก่อน โอ้ย
เห็นไหม
ตรงนี้ก็เต็มเลยอ่ะพี่
ดูพี่ จะเข้าไปเก็บตอนไหนกัน
จ้ะ
เนี่ยเดินคิดพอดี
จ้ะใช่
นี่ เดี๋ยวจะล่วง กิ้ง
กิ้ง
ว้าย
เดี๋ยวกิ้งอีกเดี๋ยวกิ้งอีก
มันจะไปเอาอีกอันนู้น
ถ้างั้นหนูเก็บตรงนี้นะ
เออ โอ้โห
เอาระวังเด้อ
โอ้ ย
ทิ่ม
ช็อต
มันทิ่มเอาเลย
เราไปทิ้งเขา
มีคนเดินด้วยตรงเนี้ย ดี นี่จ้ะ ยังเล็กๆอีกเยอะเลยนะคะเนี่ย
ร้อยมัน
จ้ะรอให้มันโต
จง
จงไว้จงไว้ จงไว้รอก่อนรอก่อนนะ จะกลับมาใหม่
ว้าคือ เดี๋ยวไปแหลมขึ้นข้างบ้านเขาสิคะเดี๋ยวจะหาไปขโมยโดนทั้งพี่ทั้งน้อง
นั่นสิ
โรงเรียนหรือบ้านคนวะ
จ้ะขึ้นไปตรงนั้นเลยเหรอ
แห้งแร้วเยอะเลย
ถ้าพี่จะเอากินเมื่อไหร่นะยังเล็กๆเยอะเลยเนี่ย เดินมาแป๊บเดียว
ก็ที่บ้านยังแห้งอยู่เต็ม
จ้ะ
ไอ้พนันน่ะนะ พี่ใส่ไปถุงที่พอนำมาให้พี่ใส่ ไปถุงแล้ว
จ้ะอ๋อ สวยด้วยเนาะ เหมือนมันยังออกกำลังออกอะ ได้ฝนเข้าไปด้วย โอ้ย
ต้นนี้หนาว จะเก็บเห็ดอันนี้ที่เราปิดให้
สวยสวย
ต้องมืออย่างเงี้ยนะ
จ้ะ
โหต้องมาเร็วจริงหน่อยวะ
เนาะเฮโนกิแก่หมดเลย
ถุงใครอ่ะถุงหนูเหรอแขวนเลยน่ะ
ไหนอะ แฟนหนูถุงนะถุงนะ
แม่คิดว่าใครจะมาลืมวะ
ถุงหนูอะ มันเปียกฝนก็เลย หลบมันไว้กัน ต้องดูดีๆนะเห็ดหูหนูมันเข้ากับสีไม้สีอะไร ถึงบ่
กำลังเกิด ก็มี
จ้ะ
น้ำตายก็เยอะ
จ้ะมันเกิดก่อน
กำลังที่ออกเลย
โอ้ย เป็นพวงเป็นแพเลย จ้ะหนูก็มองไม่เห็นนะตรงนั้น ฝนตกก็ ตกแรงแล้วฝน
อันเล็กจงเดี๋ยวเรามาใหม่
จ้ะ มันอยู่ข้างล่างมองไม่เห็น ต้องดึงมาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราก็ไปกินน้ำชาแก้หนาวเนาะ
จ้ะ น้ำชาเราอย่างดี
ซื้ออะไรถอยว่า
น้ำชาเลยนะ น้ำชาองุ่นเหรอ
ชาองุ่น
ชาองุ่น
คำเมื่อฟ้า ออสเตรเลีย
เข้ามาฝากออสเตรเลียนะชาจะบอกให้
เดี๋ยวก็รู้
ชาองุ่น
เผ็ดหรือเปรี้ยวหรือฝาด ฝาดอ้าวถอยไปถือจักอะไรขากล้องเหรอ
เอาพี่ถือไอ้นี่หนูมาด้วยเอาขอบคุณค่ะ
อ้าวก็เดี๋ยวเธอลืมไง
ว่าจะกลับไปเอา เนี่ยอย่างเงี้ย
เลยไป
ยำเนาะ อย่างเงี้ยยำอร่อยมากเลยพี่
เลยเดินหน้า
ไป
เดินหน้าไปถ่ายนู้น
อ๋อ โอเคไม่มีแล้วเนาะตรงนี้
มันมีเรามองไม่เห็น
นะคะ
จ้างก็ไม่เห็นของเราหรอกนะคะ
อันนี้มันเป็น ไม่มีใครเขาขับรถไกลอย่างหนูหรอกพี่
เป็นดอกบักเอ็ดเนี่ย ด้านล่างโอ้
ไปเรื่อย
ถ้าใส่แว่นโอ้ยดอกนู้น อันนี้อะไรแก้วอะไรวะเนี่ย อ๋อดีนะพลาสติกคิดว่าแก้วใส
ขอเนี่ยมันต้องขอเลยหนูว่า
นี่
ไม่เห็นนะคะ
อ้วน
ระวังทิ่มตา
พี่เป็นคนเก็บเห็ดเก่งมาก
จ้ะ
จริงๆมีสีเหลืองด้วยนะยังไงก็เห็น
เห็นใช่ไหม
อร่อย
จ้ะก็ยังอยู่บ้านพี่สาวอยู่นะคะนนยุ่งอยู่ในครัวอยู่นะ มาอีกแล้ว มา ไปเก็บเห็ดกันมาเมื่อกี้นี้กลับมาก็มา
จบคลิป
จบอันนี้จบคลิปที่นี่นะคะ เดี๋ยวก่อนจบคลิปเดี๋ยวเสียบหมูให้ดูก่อนนะคะ หมูอะไรนะคะพี่หมูนมสดเหรอ
หมูนมสด
หมูนมสดนะคะ เดี๋ยวเอาเสียบสักหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวจบคลิปนะคะ นมสด อุ้ยเราลืมน้ำลำไยเราเดี๋ยว
ไม่เอา
ไปเอาน้ำลำไยก่อน
ลืมเปิดละ
เปิดน้ำลำไย
เออได้ แป๊บนึงก็ได้
เนี่ยเดี๋ยวหนูไปเอาเอง โอ้น้ำสดน้ำสดน้ำสด ตอนนั้นที่คนที่นั่นเขาก็ทำอร่อยนะที่ พี่เอาไปเดี๋ยวหนูจะชิมเดี๋ยวหนูจะ
พี่น้องเหรอ เออนั่นแหละ
วันนี้จะชิมของพี่
อยากให้ปิด
พี่สาวเราวันนี้นี่สวยไหม
เขาอยากให้มาปิดเป็นไงอะขาดรายได้เลยประนอมเอ้ยแนนซี่ขาดรายได้เป็นไง
ลืม
เดี๋ยวเขาก็ดู
โอเคไหมคะพี่ไม้ เสียบโอเคไหมเนี่ย
แต่โอเคอยู่
โอเครู้ใช่ไหม
แต่มันจะเยอะหน่อยมันจะได้ไม่อันนี้ไงมันจะได้
เสียบให้หนูด้วยนะ
อิ่มๆเร็ว
อ๋อมันไอ้ไม้มันสั้นไง
โทษนะคะกินเอง
กินเองไม่เป็นไร มือล้างทำ
จะทำกับข้าวอยู่ให้เละมัน
กับข้าวอยู่
หมุนไปเลยแล้วก็แทงหัวอย่างเงี้ย
อืม จ้ะ
เนี่ยอันนี้มันนะหนูเนี่ย
จ้ะ
ใส่มันข้างล่างเลยนะอย่างเงี้ย
เอามันแทง
เออ ทำแบบบ้านเราเลย
อืม
พยายามอย่างนี้นะ
จ้ะ
เล็กนี้เขา งอจะได้ ไม้ใหญ่ๆจะได้ ไม่ต้องเหนื่อย
อืม งอแต่มันก็สุกใช่ไหม
สุกสิ
เนาะงอ
ถ้าพี่อบนะ
อ๋อเอาไปอบ มันไม่ค่อยมีมัน
จะมีอยู่3-4 อันนั่นนะ นี่ก็มัน
อันนี้ประดิษฐ์ประดอย สูตรใครก็สูตรมันเนาะ
โอ้ยอย่างอร่อยนะจัดแล้ว
ไม่พูดถึงการเสียบการนู่นการนี่
ใช่ แบนๆงั้นมันก็สุกง่ายดีแต่มันก็
จะได้อะไรเยอะๆอ๋อเอาแบบนั้น
แน่ ยังไงนะ น้ำจิ้มมันนะ
เดี๋ยวหนูจำไว้อันนี้ของพี่
เออ
<laughs> พูดเล่น
ไม่มันต้องไอ้นี้อยู่มันต้องแบบเอาเดี๋ยวจะเอา
พูดเล่น
นมสดเลย โอ้โหเดือดเอาเป็นตายเดือดปักปักเลยเนื้อฉัน โอเค
นี่จ้า ที่ได้แล้วได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวจะจบคลิปแล้วจ้ะ
หมดแล้วเหรอ
ยังค่ะ เอาแค่นี้แหละ
Timer fuldt, og så bruger 3 liter i
หนุ่มๆนั่งตรงนู้นนะคะหนุ่มๆดื่ม
Det der, 120 liter.
หนุ่มๆยังดื่ม ดื่มยังไม่กินค่ะ สาวๆจะกินกันแล้วค่ะโอ้มาดูกับข้าวค่ะอลังการ
50
อยากให้เห็นนะกับข้าว
เตรียมแล้วเนาะ
ขออวดหน่อยนะคะ
55
คือโอ้โหดูดินี่ปลาส้มทอดนะคะ พี่สาวทอดน่ากินมากอันนี้ก็เป็นในหมูนมสดนะคะ
Til skiver og
มีน้ำจิ้ม
10%,
น่ากินมากน่ากินมาก แล้วก็กับข้าวฝรั่งยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้ไม่ใช่รองเท้านะ ไม่ใช่รองเท้านะคะ มันเป็นที่จับ เรากินก่อนนะคะ หนูขอวางหน่อย
กลับหมูติดไฟ
Så kan han jo så altid.
นี่ แล้วก็มีกระเพาะหมูนะคะนี่กระเพาะหมูจ้า นี่ มากินข้าวด้วยกันค่ะ
Og så tager vi ikke
เป็นตาแซ่บค่ะเป็นตาแซ่บพอดีเสร็จแล้วค่ะ ก็เลยมาถ่ายให้ดูนะคะไปเดี๋ยวจะกินแล้วนะคะ มากินด้วยกันจ้ะสวัสดีจ้ามาถ่ายบ้านพี่เขานี่แหละค่ะ
เอาไปถ่าย yesterday.
จ้ะจ้ะเออขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ทั้ง3คลิปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้เอื้อยค่ะสวัสดีค่ะ.